สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับสาระดีมีประโยชน์บายจุ๋มกันอีกครั้งนะคะ ต้นที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปนี้คือ แคแดง แคแดงมีสรรพคุณทางยามากมายหลายอย่าง สำหรับคลิปนี้จะนำเสนอการนำมาต้มดื่ม ถ้าท่านใดท้องไส้ปั่นป่วน เวียนหัว ปวดท้อง ผะอืดผะอมเหมือนจะอ้วก ดอกแคแดงช่วยได้ค่ะ มีวิธีทำดังนี้ นำดอกแคแดง1กำมือ นำมาล้างน้ำให้สะอาด นำไปต้มใส่น้ำ 500 ซีซี ต้มนาน 10 นาที หลังจากนั้นนำมาดื่มอุ่นๆ ดื่มบ่อยๆ ดื่มทั้งวัน อาการท้องไส้ปั่นป่วน อาการเวียนหัว ปวดท้อง ผะอืดผะอม เหมือนจะอ้วก จะค่อยๆทุเลาลง และหายไปในที่สุด ท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก สารานุกรมแพทย์แผนไทย ภูมิปัญญาชาวบ้าน หมอชาวบ้าน Google และ YouTube ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง คลิปหน้าจะมีสาระดีๆอะไรมาฝากนั้น ติดตามกันได้ในตอนต่อไป สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี สวัสดีค่ะ